สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาที่บ้านในเมืองนะคะ บ้านของแฟน บ้านของสามีนะคะ อ่า หน่วยๆวันนี้วันหยุดนะคะ ก็เลยมาเที่ยว เดี๋ยวพาทัวร์บ้านนะคะ ฮัลโหลไหนเลยลูกฮัลโหลแหละฮัลโหลฮีฮัลโหลไหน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 ฮัลโหลวันนี้ก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้นะคะ นิดๆหน่อยๆ เอามาฝากนะคะ รูปภาพของแฟนนะคะที่ไปรับปริญญานะคะ เราสองคนรับปริญญาที่เดียวกันนะคะ แต่ไม่ได้ไม่ใช่ปีเดียวกันนะคะ บ้านของแฟนนะคะที่ในเมืองนะคะ เพราะว่าสามีของนุชมาอยู่ที่บ้านนุชนะคะ ก็มาเป็นเขยบ้านนุชนะคะ ก็เลยเราก็จะมีเวลา มีเวลาแล้วก็จะไปเที่ยวหาพ่อนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ที่บ้านมีพ่อกับพี่ชายนะคะสองคนนะคะ พ่อเคยทำงานราชการนะคะ แล้วแกเกษียณแล้วนะคะ หกสิบ ก็คือเกษียณแล้วนะคะ แกก็อยู่บ้านนะคะ นี่แกกำลังทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็เลยพาทัวร์บ้านนะคะ แกก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะ ทำกับข้าวก็จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นุชเขาซื้อข้าวซอยมาให้นะคะ
หันอ้วง
บะหมี่นั่นเองนะคะ
หันค่ะ
อันนี้จะเป็นด้านนอกของบ้านนะคะ ที่จริงบ้านของแฟนนะคะ จะติดกับพระราชวังเมืองเเสนหวีนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าในเมืองนี้น้ำมันจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็จะมีน้ำประปามานะคะ
เนยเนยโล
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในบ้าน้นะคะ
เนยเนยเอ ย
ลูกสาวก็จะชอบเล่นประมาณนี้นะคะ เราก็ออกมาเล่นข้างนอกนะคะ แกก็จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าได้มาเจอกับคุณ อ่า คุณ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณปู่นะคะแต่ที่นี่ก็เรียกปู่เหมือนกันนะคะ
ป้าว่ะ
ที่จริงต้องเรียกว่าคิงนะคะ แต่ว่าเรา เราก็พาลูกสาวเรียกว่าคุณปู่นั่นเองนะคะ อ่า วันนี้แกก็กำลังทำกับข้าว เราก็บอกว่าเราซื้อบะหมี่มาให้นะคะ แกก็ทำกับข้าวสำหรับตอนเที่ยงนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นทาง ทางรั้วบ้านนะคะ ก็จะอยู่แถวในเมืองเลยนะคะ แฟนนุชเป็นคนในเมืองนะคะ แต่ว่านุชเป็นคนบ้านนอกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ บ้านนอกก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไกลกับในเมืองเท่าไหร่นะคะ อันนี้นุชพามาดูพระราชวังนะคะ ถ้าเขาเปิดประตูฝั่งนี้นะคะ ออกมาก็คือเจอกับบ้านของแฟนนุชเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดทางนี้นะคะ แล้วก็มาเล่นตรงที่ลงรถนะคะ ก็มานั่งเล่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าแฟนของนุชกำลังจะไปเอาบะหมี่นะคะ เพราะว่าเราสั่งเขาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องไปเอาอย่างเดียวนะคะ บ้านของแฟนนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ เยอะนะคะ นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า ก็แฟนนุชก็จะนอนฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ตอนที่เขาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาชอบไปเที่ยวมาดึกนะคะ เขาก็เลยไม่นอนในบ้านนะคะ นี่จะเป็นที่ทำกับข้าวนะคะ
อือฮึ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 
ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ซื้อบะหมี่มาให้กับพี่ชายนะคะ แฟนนุชมีพี่น้องสามคนนะคะ ก็จะมีพี่สาวคนโตแล้วก็พี่ชายนะคะ คนที่สองพี่ชายแล้วก็
อืมตนาคารเนาะ
แฟนนุชเป็นคนสุดท้องนะคะ คนสุดท้องนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อน อ่า แม่เลี้ยงของแฟนนะคะ ก็จะมีคนขับรถให้นะคะ เขาก็เลยให้นอนฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้แม่ไปอีกที่นึงแล้วนะคะ
เอ้ยห้องสูงฉันอยู่นำนี่
ไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ใส่มันอ้วน
สามีของนุชนะคะ เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะ
ยุ่งยุ่งเนี่ยมา
แม่พาเขาไปนะคะ แต่ว่าเขาไม่ เขาอยู่แบบเขาไม่ชอบอยู่แบบ
<laughs> ว่า
เพราะว่าเขาชอบอยู่ที่แสนหวีนะคะ แม่ก็เลยเอาเขามาให้
เดฉันได้ไหนน่ะ
เอาเขามาอยู่ให้ อยู่ที่พ่อนะคะ อยู่กับพ่อนะคะ เขาก็เลยไม่ได้อยู่กับแม่แท้ๆนะคะ
อี
ตั้งแต่ อ่า
ปอมีกันได้ไง
ถ้าคิดดูแล้วนะคะน่าจะประมาณ
ติดติดนะลงนะติดติดนะ
ประมาณ สิบเก้ายี่สิบ ปีแล้วนะคะ
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่กับคุณแม่นะคะ
ว่านะเหรอ อ้ำ
แม่ของแฟนอยู่ที่ย่านกุ้งนะคะ นี่ลูกสาวกำลังทานกันอยู่นะคะ
เน่ๆ
อยู่ที่ย่านกุ้งนะคะ
กินได้ปูนะ
นุชก็ยังไม่เคยเจอตัวจริงๆนะคะเพราะว่าเจอแต่แม่เลี้ยงนะคะ
กินเด้อกินเด้อ
ถ้ามีโอกาสนุชว่าอยากจะไปที่ย่านกุ้งอยู่เหมือนกันนะคะ ในเวียงก็ในเมืองนะคะ ก็จะมีน้ำบาดาลแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือลึกมากเลยนะคะ อันนี้เพราะว่าน้ำ อ่า ช่วงหน้าฝนนะคะ น้ำก็เลยขึ้นนะคะ ในเมืองพ่อก็จะ อ่า ต้มน้ำแล้วก็เอามากรองแล้วใส่ในโอ่งไว้แบบนี้นะคะ จะเย็นมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของพ่อนะคะเรากำลังไปให้อาหารปลานะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันพระและก็วันหยุดนะคะ
ที่ไหน
วันหยุดวันเสาร์นะคะ
เป็นป่นค่ะ
แล้วก็วันหยุดของนุชด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำขนมนะคะ ก็เราก็จะพา อ่า เราไปทานข้าวนะคะ แล้วก็สำหรับนุชเองนะคะ นุชทานไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ นุชก็มาซื้อแล้วก็ของที่จะเอามา เอามาฝากพ่อนะคะ แล้วก็เอามาฝากเสร็จนะคะ แล้วกินข้าวกินอะไรนะคะ ตอนนี้เราก็พาลูกสาวมาให้อาหารปลานะคะ
ต้องทางนี้
แล้วก็มาซื้อ อ่า ที่นี่เขาจะเรียกว่าอาตาตุนะคะ ก็จะเป็นอาหารปลานะคะ แล้วก็มาซื้อแล้วก็เอามาให้อาหารปลาที่ในจ้องกลางเมืองนะคะ จ้องกลางเมืองแสนหวีนั่นเองนะคะ ดูบรรยากาศกันพร้อมกันนะคะ เด็กๆจะมาเยอะมากเลยนะคะ ก็มีหลายหลายคนเลยนะคะที่พาลูกลูกๆมานะคะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยนะคะ
มันกะตั้งพุ่นนะมีคนตั้งพุ่นเอ
ก็เลยพากันมาเยอะเลยนะคะ
มา
แล้วก็จะให้อาหารปลาแบบนี้จนหมดนะคะ
โอ้ มาด้วย
ถึงจะกลับนะคะ วันนี้ก็ถือว่าตอนเช้าอันนี้จะเป็นกิจกรรมประจำ
แน่ ปลาเลี่ยงๆอัดกินนะ
ตอนเช้านะคะ
ตาตู้ใหญ่ทางไหนอ่ะ
วันที่วันหยุดของเราตรงกันนะคะ
เออ
วันนี้วันเสาร์นะคะ
เอามือไกเลี้ยงตั้งในฮะดอก
สามีก็หยุดนะคะ
กะกะตั้งปุ่นไปนึงกะตั้งปุ่นไปเลยนึงมาค่ะ
แล้วก็ ในวันเสาร์แล้วก็วันพระนะคะ วันพระเพราะว่าผู้ช่วยของนุชนะคะเขาไป
เนยเนยเอ้ย อ่าเนยเนยเอ้ย
ถือศีลนะคะ เพราะว่าแกอายุเยอะแล้วนะคะ แกก็จะมีวันหยุดก็คือวันพระนั่นเองนะคะ นุชก็เลยสบายเลยวันนี้ สามารถเที่ยวไหนก็ได้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆพาเด็กๆกันมาเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมคะ แล้วก็ฝั่งข้างหลังนุชก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นุชมาเที่ยวตอนเด็กๆนะคะ เพราะว่าปอยเดินสี่คนจะเยอะมากนะคะ อันนี้เรามาแค่วันพระนะคะก็จะประมาณนี้นะคะนุชก็เลยเอาอาหารปลานะคะ
ดูทำกินเนี่ยนั้นทำกินน้ำกันจ้า คนปิงปิง
คนละหนึ่งกรัมนะคะ เอาไปให้กับเด็กๆนะคะ เขาก็อยากให้อาหารปลานะคะ
คาเพีย อ๋อ
เด็กๆลูกลูกคนอื่นกับลูกเรานะคะ ก็เหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าเขาชอบให้อาหารปลานะคะ นุชก็เลยเอาไปแจกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณ ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็ไปให้อาหารปลาเสร็จนะคะ ลูกสาวก็อยากเที่ยวอีกนะคะ ก็เลยพาลูกสาวไปเที่ยวนะคะ ต่างหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่านุชไปคนเดียวกับลูกสาวนะคะ ข้างหน้านะคะ เพราะว่าไม่มีใครดูลูกสาวให้นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป เวลาไปนะคะ แล้วก็พาหลานไปสองคนนะคะ ก็เราก็ขับรถเล่นกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ